ค่ะสวัสดีทุกท่านค่ะสวัสดีนะคะลูกเพจทุกท่านนะคะตอนนี้นะคะทุกท่านอยู่กันที่นะคะเพจท่านนายกยุทธศักดิ์ชูประเสริฐค่ะพบกับ การไลฟ์สดนะคะของเพจท่านนายกยุทธศักดิ์ชูประเสริฐนายกเทศมนตรีเมืองคลองหลวงนะคะท่านใดที่เข้ามาแล้วนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ ซอยบงกช87นะคะตำบลคลองสองนะคะตอนนี้นะคะท่านนายกและทีมงานคณะผู้บริหารนะคะรวมไปถึง กองช่างเทศบาลเมืองคลองหลวงนะคะได้เข้ามานะคะณซอยบงกช87นะคะพื้นที่ตรงนี้นะคะเป็นพื้นที่ที่ มีน้ำท่วมขังนะคะแล้วก็ยากต่อการสัญจรนะคะของพี่น้องประชาชนในซอยบงกช87นะคะตอนนี้นะคะท่านนายกยุทธศักดิ์ชูประเสริฐพร้อมด้วยท่านรองชัยวัฒน์ยิ่งยวดรองนายกเทศมนตรีเมืองคลองหลวงนะคะท่านจุลจักรอมตยกุลนะคะเลขานุการนายกเทศมนตรีเมืองคลองหลวงค่ะและท่าน ที่ปรึกษานะคะท่านรัตนาพรแก้วมณีนะคะตอนนี้เราอยู่กันท้ายซอยนะคะบงกช87ค่ะซึ่งท่านนายกนะคะไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะได้เร่งเข้ามาดูปัญหาในพื้นที่นะคะตรงนี้จะ เป็นซอยที่ยกเป็นสาธารณประโยชน์เรียบร้อยแล้วนะคะแต่ว่า ยังไม่ได้มีการทำถนนนะคะซึ่งตรงนี้นะคะทาง เทศบาลนะคะได้เข้าแผนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้ รถของกองช่างนะคะกำลังที่ จะเอาหินนะคะ
ไปได้เลยเราเตรียมไว้
ค่ะตอนนี้นะคะรถของกองช่างนะคะก็กำลังเอาหินคลุกนะคะเพื่อที่จะมาลงนะคะปรับถนนเพื่อให้ที่ พี่น้องประชาชนได้อาศัยสัญจรไปมาก่อนนะคะในช่วงนี้นะคะซึ่ง เวลาน้ำมานะคะฝนตกนะคะมันก็เดินทางสัญจรลำบากนะคะตอนนี้รถของเทศบาลเมืองคลองหลวงนะคะก็กำลัง นำหินคลุกลงมานะคะเดี๋ยวอีกสักครู่นะคะท่านใดที่เข้ามาแล้วคอมเมนต์ให้ด้วยนะคะภาพชัดเสียงชัดไหมคะขอบคุณนะคะกดไลค์กดแชร์วนไปนะจ๊ะกับเพจท่านนายกยุทธศักดิ์ชูประเสริฐค่ะเดี๋ยวอีกสักครู่นะคะเราไปพบกันกับท่านนายกยุทธศักดิ์ชูประเสริฐค่ะซึ่งท่านได้มาตั้งแต่ช่วงเช้านะคะมาพูดคุยกับพี่น้องนะคะชาวบงกช87นะคะแล้วก็รับทราบรับฟังปัญหาเรียบร้อยแล้วนะคะท่านใดเข้ามาแล้ว รีบกดไลค์กดแชร์นะคะ ค่ะรับฟังปัญหาค่ะกราบเรียนเชิญท่านนายกค่ะ
ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวเทศบาลเมืองคลองหลวงทุกท่านนะครับ วันนี้ครับนายกยุทธศักดิ์ชูประเสริฐนะครับนายกเทศมนตรีเมืองคลองหลวงพร้อมรองยอดครับที่ปรึกษาเจ๊หน่อยแล้วก็ เลขาเจน ทีมช่าง มาพบท่านรองประธานชุมชนหมู่2เรานะครับ แล้วก็พี่นุแล้วก็พี่ก้อยที่มีความเดือดร้อนบ้านด้านหลังเนี่ยนะครับ เนื่องจากน้ำมันท่วมตลอดแล้วก็ ถนนแห่งนี้ได้ยกไปสาธารณะแล้วแต่ยังไม่ได้มีการดำเนินการครึ่งซอยหลัง ซึ่งมันเป็นที่ต่ำนะครับ น้ำท่วมตลอดเลย แล้วน้ำของแอนก็ล้นมานะครับ ในอนาคตจริงๆผมจะเสริมของแอนทั้ง2เส้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแอน23และแอน12เพื่อป้องกันน้ำท่วมเป็นหลักเลย ปัญหาใหญ่ของเทศบาลเมืองคลองหลวงคือน้ำจากคลองล้นเข้ามาในที่ของ มาลงให้ชาวบ้าน บรรเทาความเดือดร้อนในเรื่องทางเข้าบ้านไปก่อน ในส่วนระยะยาวเนี่ยเราก็แผนพัฒนาไปแล้วนะครับ จะเร่งรัดพัฒนาถนนเส้นนี้ให้เป็นคอนกรีตพร้อมท่อระบายน้ำตลอดทั้งเส้น รวมทั้งจะให้พ่อแม่พี่น้องได้เดินทางสัญจรทะลุไปคลองสามให้ได้ เพื่อลดปัญหาการจราจรต่างๆนะครับ เดี๋ยวนี้จะให้ พี่นุนะครับรองประธานชุมชนหมู่2เนี่ยได้พูดความรู้สึกในใจที่วันนี้ท่านนายกรองยอดทีมบริหารลงพื้นที่มาในพื้นที่แห่งนี้รู้สึกยังไงครับพี่นุ
ครับ ผมนายอนุช่างเจริญครับ รองประธานหมู่2พัฒนาครับ ก็ดีใจมากครับ เพราะว่าวันนี้ท่านนายกได้ลงพื้นที่ได้เห็นกันแบบ เจาะเลยนะครับ เพราะว่า ทนทุกข์ก็ทรมานมาหลายปีแล้วครับ เพราะว่าตอนนี้ก็ความฝันหรือว่าความที่คิดไว้ก็ได้อย่างใจครับ ก็ขอบคุณท่านนายกจุลศักดิ์ชูประเสริฐ
ครับนี่ก็เป็นท่านรองประธานชุมชนนะครับ หมู่2หมู่1ของเราในฟากนี้เป็นที่ลุ่มหมดเลยนะครับ ซอยต่างๆเนี่ยยังไม่ทะลุ ผมเองก็มาดูหลายรอบแล้ว แล้วก็มันติดที่ฝนแล้วน้ำท่วมนะครับ ในเร็ววันนี้นะครับ ไม่เกินสักเดือน2เดือนนี้จะเริ่มทำคันกั้นน้ำพร้อมซ่อมซอยต่างๆ ให้มันเรียบร้อยไปในยุคของผมให้ได้นะครับ เดี๋ยวให้พี่ก้อยครับเจ้าของบ้านอยู่ในหัวซอยแห่งนี้ที่มีปัญหาเดือดร้อนมาตลอด วันนี้นายกลงพื้นที่แล้วพี่ก้อยรู้สึก มีความหวังไหมหรือว่าดีใจไหมที่นายกจะต้องแก้ปัญหาให้ได้ ในสิ่งที่ชาวบ้านเดือดร้อนมานานหลายสิบปีแล้วนะครับ เชิญครับรายงานตัวก่อนครับ
ค่ะ ก็ อันนี้ชื่อก้อยนะคะ อยู่ในหมู่2นะคะเดือดร้อนมากๆ แล้วก็หลายปีแล้วด้วย ที่ผ่านๆมาก็ ไปดำเนินการตลอด แต่ว่าก็หวังว่าจะสำเร็จในนายกเนี้ยค่ะ แล้วก็ท่านนายกได้มาลงเองด้วย ได้มาเห็นปัญหา แล้วก็เหมือนรับปากจะแก้ไขมีแผนงานให้เห็นเป็นรูปธรรมก็เลย ดีใจมากๆค่ะ ที่ลงมาเองมารับรู้ปัญหาเอง แบบว่า หนูพูดตรงๆก็นายกคนแรกที่มายืนตรงนี้กับหนูเนี่ย แบบดีใจมากๆค่ะ เป็นความหวังของพวกหนูแล้วก็เนี่ยญาติพี่น้องทั้งหมดในเวิร์กเนี้ยหมู่1หมู่2เนี่ยจะได้มีถนนเมนแอนจะได้เข้ามาอยู่กันที่ตัวเองสักทีปู่ย่าตายายยกให้ก็จะได้เข้ามาอยู่ค่ะขอบคุณมากๆค่ะ
ครับครับ ก็นี่ครับก็นำหินคุกมาบรรเทาเบื้องต้นก่อนแอนหมุนหินคุกหน่อยนะครับ ให้ชาวบ้านได้ลงซอยเนี่ยมันยังนิ่มอยู่นะครับ น้ำมันท่วมเยอะ พี่น้องชาวหมู่1หมู่2ครับจงมีความหวังและจงดีใจนะครับผมเองจะต้องทำการเสริมคันกั้นน้ำนี้ให้ได้ของแอน23แล้วเนี่ย นะครับ หลายปีมาแล้วนะครับที่มันน้ำท่วมนะครับก็คือปัญหาหลัก ยังไงต้องแก้ในยุคผมไม่ได้นะครับเดี๋ยวให้ น้องแอนให้รองยอดได้พูดหน่อย
<laughs> ไม่เป็นไรให้ครับ
ยกตรงนั้นแหละ
ค่ะเรียนเชิญท่านรองค่ะ
ครับผม กราบสวัสดีนะครับก็เป็นอีกหนึ่งปัญหานะครับในพื้นที่ของเทศบาลเมืองคลองหลวงนะครับโดยพื้นที่ลุ่มต่ำอย่างเช่นหมู่1และหมู่2นะครับวันนี้ด้วยวิสัยทัศน์ของท่านนายกนะครับลงมาแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้อง สร้างความเจริญให้กับพี่น้องในยุคของท่านนายกยุทธศักดิ์นะครับก็วันนี้ต้องขอขอบคุณชาวแทนชาวพี่น้อง หมู่1หมู่2ตำบล คลองสองของเรานะครับก็จะอาจจะได้ถนนหนทางที่การสัญจรไปมาซึ่งอาจจะตอนนี้อาจจะยังไม่เรียบร้อยนะครับแต่ในยุคของนายกเนี่ยผมเชื่อมั่นได้เลยนะครับว่าวิสัยทัศน์ของท่านจะนำพาพวกพี่น้องของเรานะครับไปสู่ความเจริญนะครับ ต้องขอขอบคุณท่านนายกนะครับขอบคุณจากใจจริงๆครับ
ได้ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณทุกคนเลย
ค่ะตอนนี้นะค่ะ
เดี๋ยวเราไปดู นะครับด้านหน้า
ค่ะท่านรองคะตอนนี้คือเราจะแก้ปัญหาเบื้องต้นด้วยอะไรบ้างอะคะ
เบื้องต้นก็เดี๋ยวจะนำหินคุกนะครับมาบรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องในพื้นที่ของเราก่อนนะครับซึ่งเป็นการสัญจรที่ออกไปพาลูกหลานไปโรงเรียนนะครับออกไปซื้อกับข้าวกันเราเป็นห่วงเป็นใยนะครับเพราะเป็นความเดือดร้อนจริงๆครับในช่วงหน้าน้ำหลากของณขณะนี้ครับ
ค่ะ ขอเรียนสอบถามท่านนายกนะคะท่านนายกคะจาก บงกฎ87เนี่ยค่ะเรามีแผนที่จะพัฒนาเพื่อที่ให้เป็นการทำแบบอย่างยั่งยืนอย่างไรบ้างคะ
คือตอนนี้ครับมาดูในซอยแล้วเนี่ยในเมื่อเขายกไปสาธารณะแล้วเข้าแผนไปแล้วนะครับจะเร่งรัดเพิ่มแผนในการปรับ ลูกรังด้านล่างให้มันสูงขึ้นหน่อยเพราะน้ำมันท่วมนะครับรวมทั้งด้านของแอนให้มันสูงกว่าของสอง ครึ่งซอยหน้าเนี่ยมีคอนกรีตอยู่แล้ว เราจะเสริมตั้งแต่ของแอนมาประมาณสัก400-500 เมตรเนี่ยนะครับทำคอนกรีตใหม่แล้วเทออกของสองด้านหน้านะครับระบบน้ำทิ้งต้องไหลออกของสองอย่างเดียวช่วงที่เรายืนอยู่นี่จะเสริมระดับให้มันสูงขึ้นอีกหน่อยหนึ่งไม่ใช่เราทำแต่คอนกรีตอย่างเดียวนะครับถนนเตี้ยเหมือนเดิมน้ำท่วมอีกเหมือนเดิมเสริมพื้นฐานด้วยในการเสริมลูกรังในพื้นที่ขึ้นมาอีกสัก30 เซนแล้วค่อยทำคอนกรีตเพิ่มนะครับพี่น้องเราได้อยู่สุขสบายไปตลอดไปไม่ต้องมาแก้ปัญหาเรื่องถนนอีกแล้วเพราะไม่ว่าเป็นถนนลาดยางหรือคอนกรีตนะถ้าโดนน้ำท่วมนะครับก็มีสิทธิ์ที่จะแตกร้าวเสียแน่นอนเราต้องยกระดับถนนตรงนี้ให้สูงขึ้นจริงๆนะครับกำลังให้ช่างเร่งกันสำรวจปรับแผนแล้วเพราะว่า สงสารพี่น้องนะครับซอยนี้เดือดร้อนจริงๆแล้วก็ เนี่ยต้องต่อไฟเองทำน้ำเองนี่ในเขตเทศบาลเมืองคลองหลวงนะครับเราต้องทำให้พี่น้องเราเดือดร้อนน้อยที่สุด ถามว่าในหนึ่งวันนะครับเรานั่งกินข้าวสุขสบายแต่พี่น้องเราอยู่ยังไงฉะนั้น นะครับพี่น้องลำบากนายกพร้อมทีมงานก็ต้องลำบากลงพื้นที่ไปจะได้เห็นของจริงครับไม่ใช่นั่งรับฟังอยู่ที่เทศบาลอย่างเดียวไม่เห็นของจริงแก้ไม่ถูกครับวันนี้ก็ขอบคุณพี่น้องชาวหมู่สองเรานะครับพี่ก้อยพี่นุพี่โก้นะครับที่มาลงพื้นที่อย่างนี้ให้ความรู้ให้ความ ชี้แจงว่าดั้งเดิมคืออะไรวันนี้เราทำอะไรได้ ในส่วนของแอนนะครับเดี๋ยวผมจะเสริมระดับให้รถวิ่งเข้ามาก่อนเพราะว่าชาวบ้านหมู่1หมู่2เข้าไม่ได้เลยนะครับมันรกแล้วก็เตี้ย ไอ้ตัวนี้ต้องเร่งรัดพัฒนานะครับวันนี้ขอบคุณพี่น้องชาวเทศบาลเมืองคลองหลวงนะครับเดือดร้อนตรงไหนนะครับที่ส่วนบุคคลหรือสาธารณะเดี๋ยวเราแก้ปัญหาเป็นช็อตๆไปครับไม่ยากทุกอย่างแก้ปัญหาได้ครับเพราะพี่น้องประชาชนเสียภาษีให้เทศบาลเรารวมทั้งเป็นคนที่อยู่เทศบาลเราฉะนั้นพี่น้องประชาชนสำคัญที่สุดครับขอบพระคุณครับ
ค่ะกราบขอบพระคุณท่านนายกนะคะ อันนี้ด้วยประสบการณ์ของท่านนายกนะคะที่ท่าน มองในเรื่องของการก่อสร้างนะคะเป็นพื้นฐานนะคะ แล้วก็ท่านมีความชำนาญนะคะ จึงได้ มองออกนะคะว่าตรงนี้ต้องแก้ไขปัญหาให้พี่น้องประชาชนอย่างไรนะคะ ตอนนี้ก็เป็นการลงหินนะคะเพื่อที่ ค่ะ ตอนนี้นะคะก็จะลงหินคุกนะคะ เพื่อที่จะได้บรรเทาความเดือดร้อนเบื้องต้นก่อนนะคะค่ะ ตอนนี้นะคะ ก้อยขอสัมภาษณ์หน่อย
ค่ะ
ค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะ เดี๋ยวจะขออนุญาตนะคะ สัมภาษณ์พี่ก้อยนะคะ เจ้าของบ้านแล้วก็มีการคอมเมนต์นะคะ แจ้งความเดือดร้อนไปยังท่านนายกและคณะผู้บริหารนะคะ ตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ ได้เจอตัวจริงเสียงจริงของท่านนายกและทีมบริหารรู้สึกอย่างไรคะพี่
ก็รู้สึกแบบดีใจมากค่ะเพราะว่าเหมือนรู้ปุ๊บท่านเข้ามาเลยแบบอยากมาดูด้วยตัวเองอะไรแบบนี้แล้วก็ดีใจแบบว่าต้องมาเห็นที่จริงๆอะค่ะว่ามันเดือดร้อนยังไงว่ามันจะแก้ยังไงแล้วพอมาเห็นก็ท่านนายกก็มองออกหมดเลยว่ามันต้องทำยังไงมั่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบมันจะได้แก้ปัญหาได้ เพราะว่ามันหลายอย่างมากๆมันน้ำในท่วมตลอดเลยแล้วก็เข้าออกไม่ได้นี่แหละปัญหาแล้วก็เป็น30-40 ปีเนี่ยที่เข้ามาทำอะไรกันไม่ได้เลยพี่ๆน้องๆประโยชน์ในพื้นที่ตัวเองอะตอนเนี้ยนายกไม่เห็นแล้วบอกแล้วว่าจะมีแผนอะไรมั่งก็เริ่มมีความหวังกันแล้วค่ะดีใจมากๆค่ะ
แล้วรู้สึกสบายใจไหมคะ ที่แบบทีมผู้บริหารแบบไม่ได้ทิ้งเราแล้วก็ตั้งใจ
ใช่ค่ะมันก็สบายใจแหละมันดีใจมากด้วยแหละมันไม่ใช่สบายใจอย่างเดียวมันดีใจมากๆเพราะว่า มาด้วยตัวเองได้เห็นเองมาด้วยตัวเองจริงๆแบบเนี้ย
เคยเจอนายกมาบ่อยไหม
ไม่เคยเลยค่ะเห็นแต่ในรูปกันที่ผ่านๆมาก็เห็นแต่ในรูป <laughs> ที่มายืนตรงเนี้ยไม่มี
เดี๋ยว เชิญพี่น้องเราไปช่วยทำบุญวัด่เก้าที่19ด้วยนะครับไปวัดเก้ากันนะไปช่วยกันทำ
ใช ได้ค่ะ ได้ค่ะ
บ้านเราได้เจริญด้วยกันนะครับ
ค่ะ โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะวันนี้มากันเยอะด้วยมากันเต็มทีมเลยครบทีมเลยขอบคุณมากค่ะ
มีใครตอบคอมเมนต์ไหมแอนมีคอมเมนต์ไหม
มีคอมเมนต์ค่ะ เพิร์ดพี่ขอไมค์
เอิร์ธ
เพิร์ดขอไมค์ตัว
ค่ะ
เปิดไมค์ให้ท่านนายกหน่อยไมค์อีกตัวนึงอยู่ไหน
นี่ก็ได้
อ๋อต้องเก็บไปซอย5เมื่อวาน
ค่ะ ตอนนี้นะคะ ท่านนายกนะคะก็อยู่ในพื้นที่ซอยบงกช87นะคะท่านใดที่อยู่พื้นที่ใกล้เคียงแล้วมีคอมเมนต์นะคะ แจ้งมาได้เลยค่ะตอนนี้มีคอมเมนต์มาค่ะว่ารบกวนท่านนายกนะคะตรงซอยบงกช14นะคะทางที่จะไปมัสยิดอะค่ะรบกวนท่านนายกด้วยค่ะ เขาบอกว่ามีเริ่มเป็นหลุมเป็นบ่อแล้วค่ะท่านนายกคะ
ครับเดี๋ยวดำเนินการเดี๋ยวออกไปดูเลยครับไม่เป็นไรเดี๋ยวจัดการให้นะครับ มีคอมเมนต์ตัวไหนเข้ามาได้เลยนะครับที่เดือดร้อนจริงๆเดี๋ยวออกพื้นที่แล้วจะแวะไปเรื่อยๆเลยนะครับให้มันรู้ทุกปัญหาไปเลยนะครับพี่น้องเราได้สบายใจขึ้นครับ
ค่ะและมีอีกหนึ่งท่านนะคะท่านวิทยาบอกว่าขอขอบคุณท่านนายกยุทธศักดิ์ชูประเสริฐนะคะและทีมคณะผู้บริหารนะคะแล้วก็ขอแสดงความยินดีกับซอยบงกช87ด้วยนะคะทุกร้อนมานานนะคะ
ใช่ น้องหนุ่มก็น้องนี่แหละถ้าอยู่ถัดไปเนี่ย
ค่ะแล้วก็มีหลายๆท่านนะคะบอกว่าขอบคุณท่านนายกค่ะพี่ศรีนวลบอกว่าเก่งมากค่ะนายกของชาวบ้านค่ะขอบคุณนะคะพี่ศรีนวลค่ะ ค่ะอยากให้ท่านนายกนะคะได้ แจ้งข่าวสารกับพี่น้องชาว ตำบลคลองสองค่ะว่ามีจุดไหนบ้างที่จะต้องได้รับการพัฒนาอย่างรวดเร็วนะคะที่เข้าแผนไว้แล้วค่ะ
ครับตอนนี้ก็อยู่ในแผนก็มี ซอย30นะครับ34 36แล้วก็37นะครับที่เร่งรัดรวมทั้งซอย75นะครับส่วนซอยบงกช50กับบงกช18นะครับได้ผู้รับเหมาแล้วก็เริ่มดำเนินการเลยเพราะว่าน้ำมันท่วมแล้วเป็นทางสัญจรที่รถวิ่งเยอะจริงๆนะครับชาวบ้านเดือดร้อน
ใช้เยอะ กด 50ใช้เยอะ
ตัวนี้เร่งรัดเลยครับออกงานมาแล้วแล้วก็ผู้รับเหมาลงพื้นที่นะครับ ภายในประมาณ1 อาทิตย์เนี่ยก็เริ่มได้ดำเนินการได้แล้วนะครับ
แล้วก็มีนายกตรงหน้าพระพรหมอะค่ะรอยต่อ ผาไทยผาเมืองอะค่ะที่มันออกจาก50ใช่ไหมแล้วเป็นที่จะทะลุซอย8อะค่ะ
อืม
หน้าพระพรหมอะ
อืม
หักเกือบทั้งเส้นถนนแล้วนะ
โอเคครับ
เพราะว่าเช้าเช้าค่ะไปส่งลูกอะ
วิ่งผ่านหน้าพระพรหมนะ
ต้องเบี่ยงต้องเบี่ยง มันต้องแบบเบี่ยงรอกันแล้วมันเป็นช่วง8 โมง9 โมงติดขัดเงี้ยค่ะตั้งแต่7 โมงไปเลย ใช่หน้าพระพรหม
ซอย8ทะลุซอย 8โอเค
ทะลุซอย8ใช่ ถนนพังแล้ว
ครับคุณเจน หน้าพระพรหมซอย8ครับ ทางทะลุผ่าไทยผ่าเมืองครับ แล้วก็
ใช่ อันนั้นอันตรายจริงๆพี่เจนหนูบอกตรงๆเลยหน้าพระพรหม
สุดซอย มงคล14เป็นหลุมเป็นบ่อเดี๋ยวไปเก็บเลยเนี่ย JCB เสร็จแล้วไปเก็บ
หน้าพระพรหมทะลุซอย8ผาไทยผาเมืองอะค่ะ
ไม่เป็นไร
ตรงช่วงเลยหน้า
สุดซอยมงคล14ที่ทะลุมัสยิดอะ เป็นหลุมเป็นบ่อแล้วเดี๋ยวให้รถ JCB เสร็จแล้วไปดูด้วย เติมเลยกบร่องให้ชาวบ้านหน่อย นะครับ ไงพี่น้องมีอะไรไหมครับ รวดเร็วทันใจแน่นอนทีมงานนี้มาเองด้วยไม่จบไม่ได้ต้องจบนะครับต้องจัดการด้วยผ่านทีมเลขามารอเลยเพื่อจะ
มันเป็น
ได้ปฏิบัติงานได้เลย
อยู่ในคลองหนึ่งอะค่ะ อันเนี้ยไอ้หน้าพระพรหมอยู่คลองหนึ่ง
มีไหมแอนมีเพิ่มไหม
ค่ะท่านใดมีคอมเมนต์อีกไหมคะตอนนี้ท่านนายกรอตอบคำถามให้กับพี่น้องนะคะเพราะว่าเดี๋ยวอีกสักครู่นะคะท่านนายกจะเข้าไปดูซอยบงกช75นะคะซึ่งมีการแจ้งร้องเรียนมาเรื่องการสัญจรเช่นกันค่ะ
จะต้องเดินทางไปซอย 75แล้วไปดูปัญหาต่อ
ค่ะตอนนี้ยังไม่มีคอมเมนต์ค่ะท่านนายกคะมีแต่ขอบคุณท่านนายกค่ะและทีมคณะผู้บริหารค่ะส่วนใหญ่เข้ามาเป็นเสียงเดียวกันนะคะตอนนี้ท่านนายก ตัวจริงเสียงจริงนะคะพร้อมด้วยทีมงานผู้บริหารเข้ามาเรียบร้อยแล้วค่ะท่านใดที่มีคอมเมนต์ค่ะให้ท่านนายกปิดไลฟ์นี้ให้หน่อยค่ะ
ครับก็ยังเรียนพ่อแม่พี่น้องนะครับ ชีวิตของนายกเทศมนตรีรวมทั้งผู้บริหารเนี่ย ไม่ได้ต้องการความสุขสบายอะไรนะครับความสุขของผมก็คือพ่อแม่พี่น้องได้รับการแก้ปัญหาพร้อมทั้งรอยยิ้มของพวกท่านที่เสียภาษีให้เทศบาลเมืองหลวงทุกท่านไม่ว่าท่านจะรวยหรือท่านจะจนนี่คือสิ่งที่เทศบาลหรือทีมบริหารเราต้องลงพื้นที่นะครับแล้วก็ดูแลพี่น้องประชาชนที่ลำบากผู้ยากไร้เป็นหลักนะครับ ยังไงก็มีอะไรแจ้งเข้ามาในเพจได้เลยนะครับนายกคนนี้ไม่ทอดทิ้งพวกท่านแน่นอนลงพื้นที่เองเห็นปัญหาเองแล้วก็จะแก้เองให้จบในยุคนี้ครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณมากมากค่ะ
ค่ะขอบคุณท่านนายกนะคะ ค่ะตอนนี้นะคะก็จะเป็นการแก้ปัญหาเบื้องต้นนะคะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะเดี๋ยวเราพบกันใหม่นะคะในไลฟ์ต่อไปนะคะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจนะคะให้กับท่าน นายกยุทธศักดิ์ชูประเสริฐนายกเทศมนตรีเมืองคลองหลวงพร้อมด้วยทีมคณะผู้บริหารเทศบาลเมืองคลองหลวงค่ะกดไลค์กดแชร์วนไปนะคะขอบพระคุณ